เพื่อนจัดงานวันเกิดให้ย้อนหลัง แต่ทำไมสภาพฉันเป็นแบบนี้ ทุกคนวางแผนแกล้งฉัน ฉันโดนแกล้งอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่ารักเลยไอ้เพื่อนบ้า
ใครทำมาให้อ่ะอันนี้วันนั้นที่เราใส่อ่ะ
ดูดูชื่อเค้กดูจีจี้ย้อนหลังขอบคุณนะคะ
เนี่ยเพื่อนแอบเจาะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเลอะบ้างเอาวะ
ว้าจีจี้จีจี้
ร้องเพลงช้างหก
เป็นละลานมากคุณบอกไหม ดูดิ คุณแฮปปี้สุดอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเราสวยๆเดี๋ยวมันเจอกูให้ใครไม่ให้ให้กูด้วย
ไม่คือก็อย่างเงี้ย
เอาวิดพื้นเลยค่ะ
หนึ่งสอง
ไม่ใช่อยู่ หนึ่งสองอ้าวทำไมไม่เอาตูดลงอ่ะพี่
โอเคไปเขาให้พี่
อาจจะปั้มเพื่อนผัวละหนึ่ง อ่ะล่าสุดจะปั้มเพื่อนผัวละหนึ่งพี่หาล่า เนี่ยมันลุกเธออย่างเดียวเลยนะเธอจะจับนมมันเลย แอม
ลงไปซื้อบะหมี่ไฟแดงมาแล้ว
โอ้ย
กระโดดตบสวยๆเลยแหม่ ทำไมกูไม่เห็นมันวิดพื้นวะกูตั้งใจมากที่กูจะเห็น
ที่นักบอลเล่มันเต้นแล้วอีกฝ่ายมัน ยอดเลย
โอ๊ยทำมาแต่สองยังไม่พอเหรอเพื่อน กูบอกให้ไปเอาไปก่อนไม่ไหวแล้วไปเอากันแล้วไปกลับมานั่งคุยกันไม่ว่าหรอกพี่เข้าใจ
ขนาดนี้ไม่